เป็นผู้ว่าไง
สวัสดีค่ะ ตาลค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอธิบายถึงสมการแบร์นูลลี่นะคะ แล้วก็นอกจากตาลก็จะมีมุกแล้วก็เป้กับต้นนะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายต่อ
อันดับแรกเรามาทำความรู้จักกับแบร์นูลลี่กันก่อนนะคะ แบร์นูลลี่มีชื่อจริงว่าแดเนียล แบร์นูลลี่ เกิดในค.ศ. 1700 ถึง 1782 เป็นนักฟิสิกส์ชาวสวิส เกิดในครอบครัวนักคณิตศาสตร์ ผลงานชิ้นสำคัญที่สุดของเขาก็คือหนังสือชื่อไฮโดรไดนามิกา ตีพิมพ์ในค.ศ. 1738 ซึ่งกล่าวถึงสมดุล ความดัน และความเร็วของของไหล หลักการของแบร์นูลลี่ก็คือของไหลที่ไหลด้วยความเร็วสูง ความดันจะต่ำ ของไหลที่ไหลด้วยความเร็วต่ำ ความดันจะสูง ถ้า V สูง P ก็จะต่ำ แต่ถ้า V ต่ำ P ก็จะสูง
แล้วก็เพื่อการอธิบายได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็จะอธิบายด้วยรูปภาพ ก็คือ ถ้าเรายังไม่ได้ทำอะไร กับท่อนี้นะคะ ระดับน้ำของมันก็คือจะเท่ากันเส้นป่านี้ก็คือเส้นป่าระดับน้ำก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าจากสมการแห่งความต่อเนื่อง ถ้าท่อใหญ่ ช่วงนี้ใหญ่นะคะ จะทำให้ความเร็วมีค่า ความเร็วช้า v ก็จะต่ำ แต่ถ้าท่อเล็กจะทำให้ความเร็วมีค่ามาก v ก็จะสูง แล้วก็โยงไปถึงสมการของแบร์นูลลี่จะได้ว่า ถ้า v สูง p จะต่ำ เมื่อ v สูง ความดันช่วงนี้ก็จะต่ำ แล้วก็เมื่อ v ต่ำ ความดันช่วงนี้ก็จะสูงนะคะ เมื่อความดันสูง มันก็จะกดดันให้น้ำให้ระดับน้ำลดลง และเมื่อความดันต่ำก็จะดันให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ประโยชน์ของแบร์นูลลี่ที่ว่าสามารถนำมาใช้นะคะ ก็คือการทำงานของปีกเครื่องบิน ช่วงนี้จะเป็นเต้อธิบายค่ะ
การทำงานของปีกเครื่องบินนะคะ วิศวกรผู้ออกแบบปีกเครื่องบินจะทำการออกแบบให้ด้านบนของปีกมีความโค้งมากกว่าด้านล่าง เมื่อเครื่องบินบินอากาศที่บริเวณผิวปีกด้านบนต้องเคลื่อนที่ได้ระยะทางไกลกว่าอากาศที่บริเวณผิวปีกด้านล่าง ดังนั้นอัตราเร็วของอากาศที่บริเวณผิวปีกด้านบนจะสูงกว่าอัตราเร็วของอากาศที่ผิวปีกด้านล่างทำให้ความดันของอากาศที่ผิวปีกด้านล่างมากกว่าที่ผิวปีกด้านบนค่ะจึงเป็นผลให้เกิดแรงยกขึ้นกระทำที่ปีกเครื่องบิน เครื่องบินจึงบินขึ้นได้ค่ะ
เรามาดูรูปภาพกันนะคะ ยังใช้สูตรเดิมก็คือเมื่อความเร็วสูง ความดันก็จะต่ำเมื่อความเร็วต่ำความดันก็จะสูงนะคะ มาดูรูปภาพการทำงานของปีกเครื่องบินค่ะ นี่ก็คือส่วนของปีกเครื่องบินนะคะเราจะเห็นได้ว่าถ้านับจากจุดนี้ จุดนี้ จะเห็นระยะทาง ให้ส่วนนี้นะคะเป็น S1 แล้วก็ให้ส่วนนี้เป็น S2 จากการดูระยะทางนะคะเราจะเห็นว่า S1 จะมีระยะทางมากกว่า S2 แล้วก็ให้ S1 มากกว่า S2 และ การบินของเครื่องบินนะคะ อากาศส่วนสีฟ้าก็คืออากาศมันจะอยู่ที่เดิมแต่ว่าปีกของเครื่องบินจะบินแหวกอากาศนะคะทำให้ถึงแม้ว่า ระยะทางจะห่างกันยังไงนะคะ เวลาของเวลานะคะก็ยังเท่ากันก็จะเป็นส่วน P ส่วน T และจาก S ส่วน T ก็จะเป็นค่า V ก็คือความเร็วค่ะ เมื่อความเร็วสูง ความดันก็จะต่ำเมื่อความเร็วต่ำความดันก็จะสูงก็จะได้ P2 มากกว่า P1 เมื่อ P2 มากกว่า P1 นะคะ P2 จะทำหน้าที่ยกปีกเครื่องบินให้ลอยขึ้น แต่ว่า P1 จะทำหน้าที่ดันปีกเครื่องบินลง เมื่อ P2 มีค่ามากกว่า P1 ปีกเครื่องบินก็สามารถลอยขึ้นได้ค่ะ และจากสมการของแบร์นูลลี่ เรามาดูเรื่องสมการต่อ เขาบอกว่า ผลรวมระหว่างความดัน ผลรวมระหว่างความดันพลังงานจลน์ต่อปริมาตรและพลังงานศักย์ต่อปริมาตรในการไหลหนึ่งหนึ่งมีค่าเท่ากับค่าคงที่เสมอ P ก็คือ ความดัน EK ก็คือค่าพลังงานจลน์ ET ก็คือค่าพลังงานศักย์นะคะและจาก EK มีค่าคือเศษ1/2 mv กำลังสองส่วน EP ก็คือ mgh และเรารู้ว่า mv โอ้ไม่สวยเลย mv m ส่วน v ก็คือค่าโรนั่นเองก็จะได้เป็นสมการใหม่ก็คือ p บวก เศษ1/2โร v กำลังสองบวกโร gh ก็คือค่าคงที่ และจากที่กล่าวก็คือถ้า มีอะไร ก็แล้วแต่ ถ้ามีอะไรนะคะก็แล้วแต่เท่ากับค่าคงที่ก็คือสมการชุดนี้หนึ่งชุดเท่ากับค่าคงที่แสดงว่าถ้าเราจะหาค่าใดๆระหว่างจุด สองจุดเราก็ จะได้ ค่าทั้งสองจุดนะคะมีค่าเท่ากันเสมอ ขอโทษค่ะจะมีค่าเท่ากันเสมอก็คือจะได้ p 1บวก 1/2 โร v กำลังสองบวกโร g h 1เท่ากับ p 2บวก1/2โร v กำลังสองบวกโร g h 1บวกขอโทษค่ะบวกโร g h 2จะมีค่าเท่ากัน วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องสมการแบร์นูลลี่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมขอบคุณค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณที่ปรึกษาโครงงานคอมพิวเตอร์ก็คืออาจารย์จิรัตน์คงทองเมืองแล้วก็ที่ปรึกษากลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ก็คืออาจารย์ธนาทิพย์เพชรเส้งที่ให้คำปรึกษาเรื่องสมการแบร์นูลลี่ขอบคุณค่ะ